สวัสดีครับ อยู่กับช่อง YouTube RC อีสานครับผม วันนี้พามาชมรถขุด SANY ครับแพ็คคู่ โอ้แพ็คคู่ครับทำงานอยู่ใกล้ๆกันเลยครับ SANY SY215C นะครับ Super ACE นะครับหรือว่ารุ่น 10 งานลอกอ่างเก็บน้ำครับผม ก็ตักใส่ 10 ล้อดำนะครับ น่าจะเดินไป ทำทางใหม่ก่อนครับ เมื่อกี้นี่ก่อนจะเริ่มถ่าย ถือว่าทำงานนะครับค่อนข้างที่จะคล่องแคล่วนะครับเร็วพอสมควรเลย คันนี้เลยนะครับ อากาศค่อนข้างร้อนครับวันนี้ที่บุรีรัมย์ ดูว่าใส่มากน้อยแค่ไหนครับ เทอยู่ใกล้ๆครับปากบ่อเรียกว่าปากบ่อเลยก็ได้ครับ ให้สัญญาณออกตัวครับ โอ้ไปแบบนิ่มๆครับผมไม่มีปัญหา ช่วงนี้ก็จอดรอรถดำครับสักครู่หนึ่ง เดี๋ยวมาชมกันต่อครับ มาแล้วครับเป็นล็อกกี้ครับ Isuzu Rocky มาดูความจวดของเขากันครับสำหรับSANY ครับ Super ACE เพราะว่าเมื่อกี้ก่อนถ่ายแอบเห็น ตักค่อนข้างที่จะเร็วมากนะครับ ก็ขายดิบขายดีครับสำหรับ SANY เครื่องยนต์4สูบครับ มิตซูบิชิ อ้าวเร็วไม่เร็วดูเอาครับผม อีกคันก็เคลียร์ทางอยู่ครับทำทางใหม่ เอาจัดเต็มเหมือนกันครับงานนี้ ให้สัญญาณออกตัวเป็นที่เรียบร้อยครับ มาชมอีกคันหนึ่งครับ แหม รถดำก็มาเรื่อยๆครับ เรียกว่าแมคโครนี่ไม่ได้จอดรอนานนะครับ ฝั่งนี้ก็ กำลังตักใส่เหมือนกันครับผม โอเคครับก็ปิดท้ายนะครับ ด้วยการออกตัว ของเจ้าซูโม่ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ